อ่ะจริงๆอันนี้ก่อนเกิดเหตุการณ์ไหมที่แบบว่าเข้าบ้านแล้วโดนไล่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่จริงค่ะไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเลยค่ะ
อืม อืม
ตกใจมากกับข่าวที่ออกมา
ก็งงมากกว่าอ่านแล้วก็แบบหืมเหรอ
มีโอกาสได้เจอที่บ้านพี่กึ้งไหมคะ
จริงๆไม่ได้อยากพูดมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นต่อไปอีกเอาเป็นว่าจ๋าพูดโดยรวมว่าทุกคนรอบตัวของพี่กึ้งก็คือน่ารักหมดค่ะ
อืม
แล้วหลังจากที่ทางด้านพี่กึ้งได้ออกมายอมรับความรู้สึกของพี่จ๋าตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคก็ดีค่ะก็ขอบคุณเพราะว่าจริงจริงๆไม่ได้มีปัญหาแต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่ว่าพอเวลาจ๋าโดนสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆครั้งก็อาจจะไม่อยากพูดเองไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสได้เจอกับที่บ้านเขาบ่อยไหมคะ
ขอไม่ตอบประเด็นนี้ค่ะ
เออ
เพราะว่าเหมือนกับว่ากลัวว่าจะไปโยงกับเรื่องของปัญหาเก่าหรือเปล่า
ใช่จริงๆไม่อยากพูดถึงเพราะว่าคือเดี๋ยวเราพูดหนึ่งก็จะแตกไปสองสามสี่อะค่ะเพราะว่าอาจจะมีคน จับตาแล้วก็คอยคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีแบบนี้แบบนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วได้คุยเรื่องนี้กับพี่กึ้งหรือเปล่าอะคะ
คุยว่า
คุยเรื่องข่าวไหมคะว่าเออมีข่าวแบบนี้ออกมาอะไรเงี้ย
เรื่องข่าวที่ออกมา
อ๋อคุยค่ะ
เมื่อวานพี่กึ้งก็เหมือนค่อนข้างจะตกใจพอสมควรพอบอกว่าเออเหมือนแบบคุณแม่ไม่ปลื้มอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าอย่างนี้ด้วยค่ะจริงๆเขาก็ protect ทั้งสองฝ่ายนะคะเพราะว่า
อืม
ทางคุณแม่ท่านก็น่ารักไม่ได้เป็นแบบนั้นคือก็ถูกแล้วที่พี่เขาก็ต้อง
อืม อืม
protect คุณแม่
อืม
ค่ะแล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆค่ะ
ดู happy อย่างนี้เรียกแฟนได้ยังคะ
อืม
เขาตอบไปหมดแล้วค่ะ
เออเมื่อวานเขาบอกว่าอืมดี <laughs> อืมพี่จ๋าพูด
ค่ะก็ดีค่ะ
เออ
รู้สึกปลื้มนะเออเขาบอกมาพูด
เออ
ก่อนเต็มที่
แต่ว่าจ๋าขอบคุณมากกว่าว่า จ๋าอาจจะได้ไม่ต้องตอบอะไรแบบคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
มันเหมือนกับว่าเป็นการให้เกียรติกับพี่จ๋าด้วยหรือเปล่าการที่พี่กึ้งพูดแบบนี้ออกมา
จริงๆเขาให้เกียรติอยู่แล้วค่ะอาจจะไม่ได้เจอนักข่าวมากกว่าค่ะ
อืม
จริงๆเราได้คุยกับทางพี่กึ้งไหมครับว่าเราแบบว่าจะพูดเรื่องนี้ให้น้อยลงอะไรเงี้ย
ตัวจ๋าเองเหมือนกับจ๋าก็โตแล้วอ่ะบางทีก็แบบอยากโฟกัสแบบอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ผ่านความแบบฉับฉวย ทางด้านแบบนี้มาอยู่แล้วอะค่ะก็อยากแบบอยากนิ่งขึ้นค่ะ
อืมแต่สงกรานต์นี้มีแฟนไปไหนกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ
เออ summer แล้วไม่มีไปไหนกันเนี้ย
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เอางี้ดีกว่ามี plan ว่าจะไปเที่ยวเร็วๆนี้กันบ้างหรือเปล่า
มีแล้วจะบอกเหรอคะ
เออ
เดี๋ยวตามไปถ่ายสิคะ
เออ
แสดงว่าต้องมี
เราดิก็ไม่ไหวนะ
ยังยังยังจริงๆยังไม่มีค่ะ
อย่าง summer นี้แบบพี่กึ้งชวนไปเหมือนรีสอร์ทเขาหรือเปล่าครับที่เปิดใหม่
อ๋อเปล่าค่ะเปล่า ค่ะ